ซี สี่ ค่ะบอส
ลูกค้าตัวนี้จะเปิดรีวิวแต่วันนั้นเน็ตตัด ก็เลยยังไม่ได้รื้อต่อ
วันนั้น เออวันนั้นเน็ตหลุดก่อนแม่ก็เลยไม่ได้รื้อไม่ได้รื้อเปิดกระสอบเอาไว้แต่ยังไม่ได้รื้อนะ ซีสี่
จัดโปรสามพันเก้า
ฟรีเด็ก ซี สี่ ฟรีเด็กรวมทรงเด็กเล็กเด็กโต เด็กจิ๋วเด็กก้อยไอเป๋อไอป้อง ซี สี่ ฟรีเด็กอุ้ยสวยอ่ะน่ารักมีแบรนด์เด็กผสมอยู่แล้วตามสไตล์ตัวนี้งานจากญี่ปุ่นลูกค้านะคะงานฟรีเด็กญี่ปุ่นอ่ะเดี๋ยวตัดก้อนมาได้เลยเดี๋ยวเลี้ยงให้เออตัดก้อนมาได้เลยลูกค้าลูกค้าอะไรล่ะ <laughs> แอดมิน แอดมิน อันนี้ฟรี ซี สี่ ค่ะลูกค้าลิ
รีวิวลดให้อีกห้าร้อยจากราคาโปร
ลิขสิทธิ์ การ์ตูนออกเยอะแบรนด์เด็กมีออกอันนี้จะเป็นผ้าแบบใครยังหนาวอยู่นะลูกค้าเหนือลูกค้าออกที่แบบอากาศยังเย็นๆอยู่นะลูกค้าฮัลโหลคิตตี้ วันนี้เดี๋ยวให้ราคาส่วนลดหน้าไลฟ์เหมือนเดิมนะห้าร้อยบาทลูกค้ากระสอบรีวิวนะคะราคาโปรโมชั่นอยู่ด้วยงานฟรีเด็กก็จะมีแบบนี้เลยค่ะพี่ Uniqlo ไซส์นะแปดสิบ เก้าสิบไซส์เด็กเล็กนะไปจนถึงไซส์เด็กโตร้อย up ร้อยสิบร้อยยี่สิบร้อยห้าสิบมีค่ะ ค้าไซส์เลยราคาโปรโมชั่นตอนนี้ สามพันเก้าร้อย บาทอุ้ยดาบพิฆาตอสูรเนอะเรดู ได้แค่นี้ ลองได้แค่นี้เลย แก๊ปคิดเออ นะคะอ่ะ Uniqlo ค่ะ ออกช็อปหลายบาทลูกค้าแล้วรุ่นนี้งานญี่ปุ่นรับประกันเลยว่าถูกใจแน่นอนแบรนด์เด็กออกเยอะมากใครรับลูกรีวิวนะเหลือ สามพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นหนึ่งร้อยกิโล อุ้ยแฮร์รี่พอตเตอร์สวยมากมันจะเป็นผ้าฟลีซลูกค้าผ้าฟลีซผ้าขนหนูนาโนประมาณนี้ค่ะพี่ขาผ้าฟลีซขนหนูนาโนประมาณนี้น่ารักนะใส่นอนห้องแอร์อุ่นๆได้บางตัวเป็นแจ็คเก็ตบ้านไหนยังแบบว่าอากาศเย็นๆช่วงเช้าไปโรงเรียนก็พกติดไปได้ลูกค้ายังขายได้อยู่นะเออหรือว่าใครที่นะคะขายส่งเสื้อผ้าเด็กไลฟ์สดเนี่ยไม่เกี่ยงอยู่แล้วบ้านพี่เดี๋ยวมีลูกค้าทุกกลุ่มมีลูกค้าไปต่างประเทศรอ F อยู่เอ้ยเล่นได้เอาเลย สามพันเก้าร้อย บาทรีวิวลดให้อีกห้าร้อยเหลือ สามพันสี่ร้อย F ได้ F เลยจ้ะคุณพี่สา F ได้ F เลยจ้ะนะคะได้จำนวนตัวเยอะด้วยมันจะไปได้ถึงประมาณห้าร้อย up ลูกค้า
ไปขายเป็นแบบชุดนอนเด็กได้เลยนะใส่ให้เด็กนอนอะไร
อืมขายเป็นชุดนอนเด็กได้เนี่ยดิสนีย์ผ้าไม่หนาเท่าไหร่นะลูกค้าผ้าไม่ได้หนาขนาดนั้นมันจะเป็นสไตล์แบบผ้าขนหนูนาโนแบบนี้ด้วยลูกค้านะคะแล้วก็พวกผ้าฟลีซอะจะไม่ได้คันนะอุ้ยบันไดค่ะเป็นมาสค์ไรเดอร์ชุดมาสค์ไรเดอร์ลิขสิทธิ์บันไดลูกค้าเนี่ยลิขสิทธิ์อนิเมะการ์ตูนญี่ปุ่นนี่ เอช แอนด์ เอ็ม
บันได นี่ลูกค้ามันจะมีเซ็ตด้วยนะแต่ลูกค้าต้องไป
ยอนดัส
จับคู่ดู
นี่ งานเซตงานเซตสนุปปี้ ตัดป้ายอันนี้โดนตัดป้ายอ่ะสนุปปี้แต่สวยผ้าขนหนูนาโนชุดนอนเด็กอย่างเงี้ยใส่ได้ค่ะพี่เล่นเป็นงานฟลีซเด็กได้เลยนะคะเล่นเป็นแนวฟลีซเด็กได้เลยแล้วตัวเนี้ยเป็นงานญี่ปุ่น สี่สี่ สามพันเก้าราคาโปรโมชั่น mix เลยนะเสื้อกางเกงแจ็คเก็ตสเวตแบบทรงสเวตเตอร์สวมหัวทรงแบบเออผ้าฟลีซขนสั้น
นี่มี bodysuit ด้วย
Uniqlo มี bodysuit ด้วย ศูนย์หกสอง บี บ้างอ๋อไม่แน่ใจเลยพี่หนูไม่แน่ใจแอดพิงเคยเปิดรีวิวไปยังศูนย์หกสอง บี จัดโปรอยู่ด้วยใช่ไหม เป็นตัวจัดโปรใช่ไหมพี่เดี๋ยวหาเวลามาเปิดเพิ่มให้เดี๋ยวหาเวลามาอุ้ยเจ้าหญิงโซฟี โซ นะแต่ก่อนนี้ช่องเจ็ดนะตอนเลิกเรียนนะแต่ก่อนช่องเจ็ดเลิกเรียนนี้ตอนนี้ยังมีอยู่เปล่าไม่รู้ ไม่ได้เปิดทีวีเลยเออ ลูกค้าลิขสิทธิ์การ์ตูนออกดีมากงานเด็ก
เด็กอาดิดาส
โอ้ยอาดิดาสค่ะ ใครจะรับรีวิวเหลือ สามพันสี่ร้อย บาทนะลูกค้าประมาณห้าร้อยตัวบวกลบ ร้อยกิโลเยอะมาก แล้วจัดโปรด้วยจาก สี่พันห้าร้อย นะเหลือ สามพันเก้าร้อย ถ้าใคร F รีวิวก็เหมือนได้ลดไปเลยพันหนึ่งนะคะใคร F ลูกรีวิวก็จะเหมือนได้ลดไปเลยพันหนึ่งลูกค้าทรงกั๊กทรงแจ็คเก็ตซิปหน้านะคะสเวตเตอร์อะไรอีกอ่ะเออเสื้อกางเกงชุดนอนนะคะไซส์แปดสิบเก้าสิบไปจนถึงไซส์ร้อย up มีหมดเลยคุณลูกค้า half zip นะลิขสิทธิ์การ์ตูนเนี่ยออกสนั่นหวั่นไหวอ่ะเดี๋ยวตัดมาอีกครึ่งหนึ่งเซนเซเออตัดมาอีกครึ่งตัดมาอีกครึ่งนะคะ
เยอะมาก
มันเยอะมากงานเด็กนี่คือ ได้จำนวนตัวไว้ก่อน บางคนขายไม่ได้แพงมากพี่แต่ว่าจำนวนเยอะขายแบบขายเอาจำนวนขายเอาจำนวน เป็นผ้าฟลีซผ้าฟลีซขนขนขนยาวขนสั้นนาโนมันจะรวมกันอุ้ย My Melody ข้างหลังก็จะเป็นนะคะ มีอะไร Baby Doll นะคะแซ่บมากเวอร์เกินแล้วก็จะเป็นผ้าฟลีซขนสั้นนี่ Uniqlo ลูกค้านะด้านหลังแจ็คเก็ตเบสบอลผ้าฟลีซ หนึ่งร้อยกิโลลูกค้าราคาโปร สามพันเก้าร้อย นี่ Uniqlo ยังออกเรื่อยๆ คัดแบรนด์เด็กขายอย่างเดียวก็กำไรแล้วนะคะคัดเฉพาะแบรนด์เด็กขายอย่างเดียวเนี่ยก็กำไรแล้วคุณลูกค้าเด็กเล็กเด็กโตคือมาหมดไซส์เล็กสุดตัวในที่เจอนะอ๋อแปดสิบ นะคะแปดสิบเก้าสิบเออ baby เลย baby เลยลูกค้ามีผสมงานจากญี่ปุ่นนะถ้าใครชอบสไตล์แบบติดเด็กโตหน่อยก็จะแนะนำเป็นพวกงานเกาหลีนะจะติดเด็กโตเยอะหน่อยหรือว่าชอบเป็นแบบแจ็คเก็ตล้วนน่ะก็จะแนะนำเป็นพวก เค ดับเบิลยู อี นะสามศูนย์เอ่อห้านะคะสามศูนย์ห้าลูกค้าอุ๊ย ใช่ใช่ไหมนี่ลูกค้า ทอมมี่ค่ะอ๋อมีทอมมี่ออกนะนี่ให้ดูสภาพ ลูกค้าแบรนด์ออกเยอะมากแล้วส่วนใหญ่จะเป็นแบรนด์แท้ด้วย Uniqlo นะคะข้างหลังก็ลิขสิทธิ์การ์ตูนยูนิเหมือนกัน
My Melody
นะคะเออ ลิขสิทธิ์การ์ตูนไมเมโลนี่ The North Face ลูกค้าเห็นไหมบันไดออกดี
แก๊ปค่ะ
ขายถูกได้ งานสวย ยกสอบใหม่ก็ได้ลูกค้า สามพันเก้าร้อย เท่านั้นหรือใครจะเอาลูกรีวิวเพราะว่าอยากได้ส่วนลดเพิ่มอีกห้าร้อยก็ดีลดต้นทุนไปอีกจ้ะพี่ค่ะนะคะก็จะเป็นราคาแบบ สามพันสี่ร้อย นะน่ารัก
พอเมื่อกี้เจอเสื้อ
แสดงว่าแสดงว่ามันมีจุด
มันมีชุดเซ็ต ใช่
แสดงว่ามีจุดเจ้าหญิงโซฟีอุ๊ยดิสนีย์
เต้า
princess น่ารัก งานเด็กเนี่ย มันตะปุกตะปิกจริงๆนะลูกค้า มันแบบว่ามันจุ่มจิ๋ม
แม่เสือตัวน้อยตัวนี้
<laughs> มันเป็นความแบบว่า จิ๋วหลิว
เมื่อกี้มันเหมือนมีเสื้อตัวเนี้ย
ถ้าจับเซ็ตได้จับเซ็ตขายเลยเป็นชุดนอนเด็กก็ได้ลูกค้าเป็นสไตล์แบบใส่อยู่ห้องแอร์นะเย็นๆอุ๊ยอันปังแมน
น้องเสื้อเซ็ตอีกแล้ว
แก้มเป็นแบบว่า
นี่ไง
เอ้ยนี่ไงเจอเซ็ตแล้วเห็นไหมขายเป็นเซ็ตเลยก็ทำราคาได้แล้วเป็นเซ็ตของดิสนีย์ด้วยนะลิขสิทธิ์ดิสนีย์ด้วยลูกค้านะคะ หนึ่งร้อยกิโลนะคะตัวนี้จะยังไม่มีแบบแบ่งขายนะคุณพี่นะเอาร้อยโลไปได้เลย สามพันเก้า ร้อยโลก็คือ สามพันเก้าร้อย บาทราคาดีๆแบบนี้นะคะ เลิศมาก
กระเป๋า กระเป๋ายูนิ
คอเต่ายูนี้ผ้าฟีดนะคะงานผ้าขนปุยนะคะงานขนปุยขนนุ่มนาโนอุ้ยมี body เด็กด้วยมี body เด็กผสมด้วยนะในลูกนี้ body จะเป็นผ้าขนหนูจะไม่ใช่เป็นแบบผ้าบางนะลูกค้านะผ้าสำลีไม่ใช่นะตัวนี้จะเป็นสไตล์แบบผ้าขนหนูนาโนผ้าฟีดนะเออหนากว่านั้นนิดหน่อยลูกค้า เจอแบรนด์เด็กดังๆอ่ะก็โชคดีเลยลูกค้าพวกแบบฟามิเลียมิกกี้อะไรอย่างเงี้ยนะถ้าลุ้นได้ก็คือแบบ ปังมากแต่ปกติอันนี้คือแบบว่าไม่มีไม่ออกแบรนด์ปกตินี่ก็
เอ็ดวิน เอ็ดวินจ้า
จึ้งแล้วนะเอ็ดวินค่ะ มีทรงปอนโซ่ด้วย
หมีเพร์ล
มีเพร์ลเออ
เพร์ล
มีพลู นะคะมีพลู Toy Story เนี่ยลิขสิทธิ์ทั้งนั้นลูกค้า
ป้าย ป้ายถอยตอนนี้ด้วย
Uniqlo เออนะคะ เนี่ยลิขสิทธิ์แท้ลูกค้า ใครชอบสไตล์งานญี่ปุ่นนะชอบแบรนด์ลงตลาดขายไม่กี่บาทไม่ได้ขายแพงแต่คือแบบพอพี่เปิดกระสอบที่มันถูกอ่ะแล้วพี่ได้งานสวยๆอ่ะพี่นะเอาไปขายลงตลาดแบบราคาไม่แรงเนี่ยลูกค้ามุงกันเลยผ้าสวยแล้วขายถูกอีกนะคุ้มมาก น่าซื้อน่าซื้อ จะเป็นสไตล์ผ้าแบบกันหนาวนิดนึงนะลูกค้านะ
Uniqlo เยอะมากเลย
นี่ยูนี้ยูนี้ราคาโปรตอนนี้นะลูกค้านะ สามพันเก้า จาก สี่พันห้าร้อย นะลูกค้าร้อยกิโลแล้วขายราคาโปรอยู่ที่ สามพันเก้าร้อย เอ้ยดากอนบอล อ่า
อ่า
นี่
รุน ไป
เออเนี่ยลิขสิทธิ์แท้ๆลูกค้าดากอนบอลนี่พีนัทนะคะเออนะ ดิสนีย์ Uniqlo นะ ลูกค้านี่อันนี้ไซส์ร้อยสามสิบเห็นไหมไซส์มันจะคล้ากันเลยเด็กเล็กเด็กโตผสมกันเลยค่ะพี่นะต้องเอาไปแบบว่า ขึ้นไม้ขึ้นราวน่ารักน่ารักนะเสียดายไม่หนาวแล้วจริงๆใช่ไหมเออที่ไหนยังเย็นเย็นอยู่ที่ไหนยังแบบอากาศหนาวนะลูกค้านะยังสามารถจัดงานราคาโปรได้ลูกค้า ยังสามารถจัดราคาโปรได้นะคุณพี่นะเอาไปตุนเอาไปเก็บไว้ก่อนได้ราคาโปรหนูคุ้มมากจริงนะ คุณพี่ราคาโปรของหนูคุ้มมาก
มิกกี้เฮาส์
มิกกี้เฮาส์มาแล้วเป็นกางเกงน่ารักอ่ะ น่ารักอ่ะมิกกี้เฮาส์นะคะแล้วก็ข้างหลังมิกกี้เมาส์
อุ้ยรับรีวิวค่ะพี่เบียร์ตัวนี้นี่นี่นี่
ว่าและพี่เบียร์ พี่เบียร์ อุ้ยพี่เบียร์ cap เลย bodysuit แพนทาโกเนียค่ะโอ้ยเลิศ
พาลูกไปออกแคมป์
นี่ อันนี้ก็หลายบาทแล้วตัวเนี้ยลูกค้าแพนทาโกเนีย ลิขสิทธิ์การ์ตูนพี่เบียร์ขอบคุณมาก สามพั สี่ร้อยพี่เบียร์จะเหลือ สามพันสี่ร้อย ลดให้ห้าร้อยบาทค่ะพี่เบียร์นะคะทัก inbox โยน inbox ทัก inbox แล้วโยนรูปได้เลยนะคะเนี่ยออกลิขสิทธิ์การ์ตูนไม่หยุดไม่หย่อนลูกค้านะคะพอสวย ไหนดูป้ายก่อนหาป้ายก่อน
น่ารักจังเลย
เนี่ยแบรนด์ทั้งนั้นลูกค้า เออ
แค่ Uniqlo ก็เป็นร้อยแล้วลูกค้า
จริงเนี่ยยูนิยูนิ Uniqlo เนี่ย Uniqlo ทั้งนั้นข้างหลังทรงสวยๆก็มีอุ๊ยหมีเด็กมาอีกแล้ว
น่ารักอ่ะ อุ้ยนี่
ชุดหมีเด็กสวย
โชว์ข้างหน้าสิ น้องนิ่งน้องนิ่งน้อง
ใช่ใช่ใช่คุณเบียร์นะคะพี่เบียร์พี่เบียร์ดันหนึ่งเรียบร้อยขอบคุณมาก
ลูกค้าขาดทุกตัวไหมคะ
เอ้ย นะ
แชมเปี้ยน
แชมเปี้ยนค่ะ
แต่อย่างเราก็เป็นอย่างถ้าอย่างเป็นเราซื้อให้ลูกใส่นอนนะนอนห้องแอร์อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใครอยู่ห้องแอร์เนี่ยลูกค้าขายได้ยังขายได้ซื้อใส่นอนห้องแอร์ได้อากาศเย็นๆชุดหมี bodysuit หมีเด็กแบบเมื่อกี้นะขายดีเลยลูกค้า bodysuit เด็กหน้าหนาวเราก็ยังว่างนะลูกค้าใครอยากได้ bodysuit เด็กหน้าหนาวหน้าหนาวปุยๆแบบเมื่อกี้ล้วนๆเลยก็มีนะเอาเพิ่มได้นะพี่นะเอาเพิ่มได้ป้ายแพนด้านะคะแต่นั้นจะหนาเลยจะเป็นแบบ นวมๆหน่อย ประมาณนี้ฟีดยังไม่หนามาก ยังไปได้อยู่พี่จ๋าขายได้ขายได้นะ Uniqlo
แล้วก็ Uniqlo
โอ้โห เนี่ยเนี่ย Uniqlo ออกเยอะมากลูกค้า หนึ่งร้อยกิโล มาอีกแล้ว ยูนิ มีภู เสื้อกางเกงแต่ส่วนใหญ่ก็จะสังเกตว่าส่วนใหญ่จะออกเป็นเสื้อเนาะ ส่วนใหญ่ออกเสื้อกางเกงมีติดไปไม่ค่อยเยอะค่ะพี่
แล้วบางทีมันเป็นคู่ลูกค้าลองไปจับ
เออบางทีมาเป็นเซ็ตเป็นอะไรอย่างนี้ก็ทำราคาได้อีกลูกค้านี่อุ้ย
เอาไม่ใช่กระโปรงกลับด้าน กลับด้านกลับด้าน
เออเป็นเป็นเสื้อแบบคอเต่าผ้าฟีด
support นี่นะ
support
support นี่นะ
เออ
เสื้อ support นี่นะ
support โชว์เสื้อ support เออประมาณนี้ลูกค้างานมังกี้ซีสี่เดี๋ยวจัดโปรโมชั่นให้ก็น่าจะจนถึงเอ่อสิ้นเดือนนี้นะโปรโมชั่นตัวไหนจัดรายการอะไรบ้างลูกค้าขาหลักๆเนี่ย จัดโปรโมชั่นรายการโปรโมชั่นเราจะโพสแจ้งไปแล้วทางหน้าเพจนะคะลูกค้าไปที่หน้าเพจ Facebook อุ้ยเมื่อกี้มันมีเสื้อนี่ใช่ไหม Toy Story มีเสื้อมีเสื้อลาย
เออมันมีเสื้อมันนี่นะต้องมีเสื้อมันสิ ใช่มันมีเสื้อ
Toy Story ไม่รู้น่าจะเก็บลงกระสอบให้พี่เขาแล้วนะคะแล้วก็
น่าจะเก็บไปแล้ว
ออกโปรโมชั่นเข้าไปที่หน้าเพจ Facebook sabuyorder ขายส่งเสื้อผ้ามือสองมันจะมีโพสต์ปักหมุดอยู่พี่ขาจัดโปรโมชั่นเป็นหลายหลายหลายรายการเลยอ่ะหลายร้อยรายการเลยพี่จะเป็นร้อยอ่ะนะไปลองดูรายการราคาโปรได้ค่ะบางตัวยังมีของอยู่บางตัวก็ทยอยหมดไปแล้วแล้วก็งานโปรโมชั่นบางตัวเนี่ยมีปล่อยราคาพิเศษให้หน้าไลฟ์สดด้วย นะราคาโปรประจำเดือนว่าถูกแล้วราคาโปรรอฟังจากไลฟ์เนี่ยมีเผลอๆพี่แบบราคาถูกลงอีก คุ้มๆก็รอติดตามนะลูกค้านะรอติดตามจ้ะนะคะจะเป็นงานตัวไหนวันไหนมารีวิวบ้างก็เดี๋ยวรอนะแอดพลอยพยายามจะมารีวิวให้เยอะๆเลยให้ทุกวันด้วยนะคะสองช่วงเวลาคือช่วงประมาณ สิบโมงสิบเอ็ดโมงนะคะแล้วก็จะเป็นช่วงประมาณบ่ายสามบ่ายสี่โมงเย็นแบบนี้นะคะฝากติดตามไลฟ์สดในทุกๆวันด้วยแล้วก็นะอย่างวันนี้ยอดคนดูยังไม่ถึงเลยไม่ได้แจกของรางวัลเลยลูกค้านะคะวันพรุ่งนี้ขอแรงอีกนะแม่นะใครแวะมาดูรีวิวแล้วก็กดแชร์ให้เผื่อว่าจะได้แจกของรางวัลกันอีกมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกเรื่อยๆนะคะลูกค้ามังกี้ ซี สี่ ตัวสุดท้ายของวันนี้นะงานฟรีเด็กหนึ่งร้อยกิโลราคาโปรโมชั่น สามพันเก้าร้อย บาทนะลูกค้ากระสอบรีวิวนะคะ ทัก inbox หาน้องแอดมินให้โอนยอดได้เลยนะคะให้สรุปยอดให้ได้เลยนะคะโอนยอดก่อนสามทุ่มได้ส่ง business วันพรุ่งนี้เลยทุกเจ้านะคะลูกค้าหรือจะมารับเองหน้าร้านก็แจ้งแจ้งกับน้องแอดมินเขาไว้ได้เลยค่ะนะคะสนใจก็ทัก inbox มานะลูกค้านะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะลงไลฟ์ประมาณนี้แล้วกันลูกค้างาน ซี สี่ ตัวนี้เดี๋ยวที่เหลือให้พี่เจ้าของกระสอบนะไปเปิดลุ้นกัน